มาเช็คบิลที่ดินชาวบ้าน
นี่ คุณแมวสาว เราสองคนทำรายการด้วยกันมาก็นานนานนะ ไม่อยากย้อนประวัติศาสตร์ย้อนละมันยาวๆ
ใช้ประวัติศาสตร์เลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอแม่ใช้คำ
จำได้ไหมครับ เมื่อสักน่าจะสัก
8-9 ปีที่แล้วปะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่ดินนี่นานมากแล้วนะเราเคยตาม
เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยสบตากัน 8-9 ปีแล้วเหรอ
ไม่ใช่2 ปีแน่ๆมากกว่านั้นอะ
โอเค เมื่อ
น่าจะนานมากแล้วอะน่าจะ
นานมากแล้วล่ะนานมากแล้วล่ะไม่ต่ำกว่า 6-7 ปีที่แล้วเราสองคนเนี่ยเคยเจาะข่าวเรื่องหนึ่ง
6 7 8 ปีก่อนแหละนานนานจริงๆ ใช่ที่ดินอันเนี้ย ค่ะ
ตามข่าวระบุว่าคุณประยุทธ์มหากิจสิริในนามบริษัทไทน็อกซ์สตีล
ค่ะ
สแตนเลสอะไรสแตนเลสสตีลนะฮะไทน็อกซ์ ก็เข้าไปสร้างสนามกอล์ฟแถวๆอำเภอสีคิ้วจังหวัดโคราช
ค่ะ
ระดับ 2,300 ไร่แต่ไอ้ที่ดินตรงนั้นมันมีปัญหา
อืม
2,300 ไร่
ไม่ใช่มีปัญหาหมดนะอืม
ไอ้ตรงสีคิ้วตรงนั้นน่ะ สมัยที่เราเคยตามข่าวเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วมันมีปัญหา
อืม
แล้วก็เงียบหายไป
ค่ะ
มาโผล่อีกทีในวันสองวันนี้มีข่าวว่า
ปปช
เรื่องเนี่ยไหลจากหน่วยงานตรวจสอบไปที่ปปช.และคณะกรรมการปปช.มีมติ
อืม ค่ะ
ชี้มูลความผิดละ
ใช่ค่ะ
ชี้มูลความผิดว่ามีเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง
อืม
รู้เห็นเป็นใจสมคบคิดด้านเมฆ
ค่ะ
ทวนน้ำ
อืม
ออกเอกสารสิทธิ์ให้กับคุณประยุทธ์มหากิจสิริเพื่อนำไปใช้ในการสร้างสนามกอล์ฟที่มีชื่อว่า
สนามกอล์ฟนะคะ Mountain Creek นะคะ
Mountain Creek
คลิกหรือไงออกเสียงไง
Golf Resort and Residence
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วโคราชนะครับ
ค่ะ
2,300 ไร่ที่นั่นนะอลังการจริงๆมีทั้งสนามกอล์ฟระดับ
ค่ะ
27 หลุม
ค่ะโอ้
มีบ้านพักตากอากาศแบบพูลวิลล่า
โอ้มีพูลวิลล่าด้วยอืม
สร้างขาย มีโรงแรมมีรีสอร์ท5
ค่ะ
ดาว
มี Resident เป็นที่พักด้วยเหรออืม
มีสปาริมธาร มีสปาริมธารด้วยนะ
ค่ะ
มีสปาริมธารนะ
ครบอ่ะ
และมีพื้นที่จัดคอนเสิร์ตกลางแจ้งด้วย
อืม
มีส่วนของ shopping mall เล็กๆด้วยมีสนามไดฟ์กอล์ฟด้วยมีคลับเฮาส์ที่เป็นภัตตาคารร้านอาหารด้วย
อืม ครบอ่ะ
โอ้โห
ครบอยู่ในพื้นที่ 2,300 ไร่ตรงนั้นเนี่ยมีครบทุกอย่างไปอยู่เป็นอาณาจักรเลยอ่ะไม่ต้องไปไหน
คณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดเจ้าหน้าที่ของรัฐกลุ่มหนึ่งสมคบคิดกับคุณประยุทธ์ออกเอกสารสิทธิ์นส.3โดยไม่ชอบ
ค่ะ
มันจะทั้งแปลงหรื
อืม
อบางส่วนไม่แน่ใจ
อืม
รอสอบทานนะครับ
ค่ะ
เราพยายามจะต่อสายไปที่คุณประยุทธ์มหากิจสิรินะฮะขอสอบทานเรื่องทั้งหมด
ค่ะ
ปรากฏว่า คงมีโอกาสได้สนทนากับทนายความ
ค่ะ
ของคุณประยุทธ์มหากิจสิริ
ประยุทธ์ เพราะฉะนั้นเราจะไปกันที่คุณประพันธ์คุณมีทนายความของคุณประยุทธ์มหากิจสิรินะคะสวัสดีค่ะคุณประพันธ์คะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับ Long time no see คุณ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
Long time no see คุณประพันธ์
ไม่ผมเจอคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ทุกวันครับ
Long time no see
เจอทุกวันครับ
ค่ะ
แต่ผมไม่เจอคุณประพันธ์หลายวันมากเลยนะเนี่ย
เป็นแฟนรายการนะ ใช่ใช่ผมเป็นแฟนรายการอยู่แล้วฮะ
โอเคเอาละครับ สนามกอล์ฟ Mountain Creek ของคุณประยุทธ์ที่ถูกปปช.ชี้มูลความผิดครั้งนี้นั้นนะครับไล่เลียงความเป็นมาของที่ดินผืนนี้สักนิดสิครับเดิมนั้นมันเป็นที่ดินอะไรตรงนั้น
ใช่ค่ะ มารวมกันยังไงอ่ะเชิญค่ะ
ครับครับคือประเด็น คดีของ คุณประยุทธ์มหากิจศิรินี่แหละครับ
ครับ
มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องว่าคุณประยุทธ์ไปครอบครองที่ป่าสงวน
ครับ
นะฮะหรือว่าไปบุกรุกที่ป่า
ค่ะ
แล้วไปเอามาออกโฉนด
ครับ
อืม
เพื่อจะมาทำสนามกอล์ฟ
อืม
ครับ
หรือไปยึดที่หลวงมาเพื่อมาออกโฉนดเล่นแร่แปรธาตุแล้วมาทำสนามกอล์ฟ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมผู้ฟังก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสื่อไปให้ข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อน
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
นะฮะ ที่ดินแปลงที่คุณประยุทธ์ซื้อมาทำสนามกอล์ฟนี่มันไม่ได้ซื้อในนามส่วนตัวของคุณประยุทธ์มันซื้อ
ค่ะ
ครับ
ในนามบริษัทไทยนอก
ค่ะ
ไทยน็
นะครับ
บริษัทไทยนอกอืม
อกสเตนเลสสตีล
ซึ่งที่คุณ ดนัยพูดถึงในอดีตคุณดนัยน่าจะรู้จักดีกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ซื้อมานี่ไม่ได้ซื้อมาจากไม่ได้ไปครอบครองที่ป่านะครับ
ครับ
ซื้อต่อมาจากบริษัทบริหารสินทรัพย์ครับ คุณดนัยครับ
ครับ
ซึ่งที่ดินแปลงนี้เขาที่ดินทั้งหมดเนี่ย 2,000 กว่าไร่เนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นที่ดินที่มีโฉนดมีนส.3อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เป็นที่ดินของสมาคมม้าแข่งเจ้าของม้าแข่งแห่งประเทศไทยเนี่ย 1,200 กว่าไร่
ค่ะ
เป็นที่ดินของสมาคมม้า
นะครับ
ม้าแข่ง
แข่งเลยฮะ
ครับแล้ว
1,200 ค่ะ
ที่สมาคมนี่ก็ซื้อต่อมาจากชาวบ้านโฉนดมาตั้งแต่ปี 17นู่นนะฮะ
โอ้ฮะฮะ
แล้วมันก็ซื้อต่อขายต่อกันมา
เดี๋ยว โอเค
สมาคมเอาไปจำนองธนาคารปี 40 วิกฤตเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ที่ดินเหล่านี้ก็ถูกยึดไปอยู่ในเป็นของธนาคารถูกยึดแล้วไปอยู่ในบริหารสินทรัพย์ของสุขุมวิท
อ๋อบปสสุขุมวิทนะโอเค
อืม
บริษัทไทยนอกนี่ซื้อต่อมาจากบริษัทบริหารสินทรัพย์ครับไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ไปลุกเอาที่ป่ามาทำสนาม
โอเค
ค่ะ
กอล์ฟอันนี้
ครับ
โอเคอ่ะเข้าใจที่มา
เข้าใจ
ครับ
ก่อน
นะครับ
ครับโอเคเข้าใจที่มา
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปที่มาของที่ดินก่อน
แล้ว
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นที่มีโฉนดแล้วก็มีนส.3 กบางแปลงอาจจะเป็นนส.3
ใน
กแต่ส่วนใหญ่เป็นโฉนด
2,300 ไร่เป็นโฉนดสักเท่าไหร่เป็นนส.3สักเท่าไหร่ครับ
เป็นโฉนดเกือบหมดครับ มีนส.3 กอยู่บางส่วนฮะ
บางส่วน
เป็นโฉนดเกือบหมดเลยมีนส.3
อ๋
กบางส่วนฮะ
อบางส่วนเป็นส่วนน้อยนะฮะเป็นส่วนน้อยนะฮะ
ใช่ใช่ทีนี้ปัญหาของเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องว่าไปบุกรุกที่ป่าฮะ
อืม ครับ
อืม
มันเป็นเรื่องการเมื่อซื้อมาแล้วก็จะเอามาพัฒนาใช่ไหมครับ
ครับ
มาพัฒนา ทำเป็นสนามกอล์ฟเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีการแบ่งแปลง
อืม
มีการรังวัดสอบเขต มีการรวมโฉนดแบ่งแยกเป็นแปลงเพื่อสร้างสนามกอล์ฟทำทางสาธารณะ
อืม
นะครับจัดสรรเป็นหมู่บ้านขายอะไรพวกอย่างเงี้ยหรือทำเป็นรีสอร์ทอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นประเด็นคดีนี้มันเกิดจากว่า มีการ รังวัดสอบเขตนะครับ หรือแบ่งแยกที่ดินนะครับของผู้ซื้อมาเนี่ยนะครับต่อมาเนี่ย
ครับ
มีการกล่าวหาว่า เจ้าพนักงานที่ดินผู้ไปรังวัดสอบเขตเนี่ยแบ่งแยกแปลงให้กับเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับ มีที่ดินอยู่ในเขตปฏิรูปหรืออยู่ในเขตป่าสงวนบางส่วนเนี่ย เข้ามารวมอยู่ในที่ดินที่เป็นโฉนดเป็นที่ดินคือหมายความว่าพอรังวัดสอบเขตแล้วมันมีที่ดินเพิ่มขึ้น หรือบางแปลงมีที่ดินลดลง
ครับ ครับ
นะฮะ ไอ้ที่มันมีเพิ่มขึ้นนี่แหละเขาก็ไปกล่าวหาเจ้าพนักงานที่ดิน
ครับ
ว่าทำปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบออกโฉนดให้กับ
ครับ
บริษัทนี้โดย ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพโฉนดมันออกทีหลังหรือออกมาตั้งแต่แรกแล้วฮะ
หรือมันออกมาก่อนแล้วครับออกมาก่อนแล้วมีมาตั้งแต่ที่ผมบอกนะมันมีมาแต่ปี17อย่างเงี้ย
โอเค
อ๋อมีมาเดิมมารังวัดที่หลัง
โอเคโอเค ทีนี้
พอเราซื้อต่อมาจากบริหารสินทรัพย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมเป็นความ
อืม
โอเคโอเคโ
อืม
โชคร้ายของท่าน
อเค ที่ดินที่ดินที่ดินที่มีการรังวัดสอบเขตแบ่งแปลงแล้วมันงอกขึ้นมามันงอกขึ้นมาเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณไม่เกิน100 ไร่ฮะจาก 2,000 ไร่นี่นะครับ
อืมไม่เกิน100 ไร่
อืม
อืม
5 70 80 ไร่เนี่ย
โอ้ห้า
ทีนี้ ที่คุณดนัยกับคุณอมรรัตน์พูดวันนี้เคยตามเรื่องนี้มาตั้งนู่นนะครับมันตั้งแต่ปี50 51 52นู่นนะครับ
ใช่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 
ค่ะ
ตั้งแต่ซื้อมา แล้วเรื่องทำไมมันเงียบหายไป
ค่ะใช่
เพราะว่ามีการตรวจสอบเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วครับ
ห้าห้า
อืม
ตรวจสอบโดย DSI ตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ร่วมกับ DSI
ครับ
ตรวจสอบโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ
ครับปปทอ่าอืม
ติดตามสอบสวนว่าไอ้ในจำนวนที่มันงอกออกมาหรือเกินมาเนี่ย
อืม
มันมีการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบของเจ้าหน้าที่หรือไม่หรือว่าทางเราเนี่ยได้รุกป่าไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
DSI ก็เอาเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาทำมาวาง GPS ตรวจสอบหมด
ค่ะ
ก็ตรวจสอบแล้วมันไม่พ
ครับ ครับ
บมีเพียงเกินเข้าไปในที่ปฏิรูปหรือที่ป่าสงวนเนี่ย1 ไร่เศษ
หนึ่งไร่
ครับ
นะครับ 1 ไร่เศษ
เศษอืม
ทางหน่วยตรวจสอบก็เลยเสนอไปให้กรมที่ดินว่าในส่วนที่มันเกินอันเกิดจากการรังวัดคาดเคลื่อนเนี่ย
ครับ
ให้กรมที่ดินเนี่ย
ครับ
มีคำสั่งมีหนังสือให้มีการเพิกถอนและแก้ไขโฉนด
ครับ
อืม
ครับ
นะเขาก็มีหนังสือแก้ไขมาโฉนดมา
ครับครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่า <coughs> บริษัทนี่เห็นว่าเราซื้อมาโดยชอบไงซื้อจดทะเบียนจ่ายเงินแล้วซื้อมาจากที่มันเป็นโฉนดแล้วแล้วที่ดินมันมีเท่าไหร่ก็ต้องเป็นเท่านั้นจะมาถอนที่ดินก็เห็นว่าไม่ถูก
ครับ ครับ
ไม่ถูกต้อง
ต้อง
ครับ
ก็เลยไปฟ้องศาลปกครองขอเพิกถอนคำสั่ง กรมที่ดินที่จะมาเพิกถอนเนื้อที่เรามันเป็นอย่างนี้ครับเรื่องมันมา
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้
ครับครับทีนี้ ครั้งนั้นเขาเพิกถอนแค่ไร่เศษๆเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ครับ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 
ว่ากันที่จริงระดับเจ้าสัวเนสกาแฟ กระพริบตาทีเดีย่วมันก็ผ่านได้แม้กระทั่งไร่เศษๆก็ไม่ยอมก็
ใช จบ
ไม่ยอมไป
จะฟ้องรัฐ
แต่
ฟ้อง
ก็จะฟ้องรัฐก็ไม่ยอม
ไม่ แต่ว่าตอนหลังนี่ก็คือเขาก็ไม่มีปัญหาเขาก็ยินยอมแล้วครับว่าถ้าเกิดว่าเอาละ
มันสายไปแล้ว
ถ้าคุณ
ก็ฟ้องรัฐไปแล้วนี่
ไม่เป็นไร ก็มันมีเรื่องแค่นั้นนะครับแต่ว่าทีนี้
โอเคโอเค
เหตุที่เขาไม่ยอมเนี่ยมันมีปัญหาจากอันนี้ครับคุณดนัยฮะ
ห้า ห้า
ค่ะอะไรคะ
คือไอ้การรังวัดที่ดินที่ระวังแนวเขตทั้งหมดนี่นะ
ห้า
เจ้าหน้าที่ที่ดินนะ เจ้าหน้าที่ที่ดิน เจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยนะครับ
ห้า
เป็นคนมารับรองแนวเขตหมดเจ้าของที่ดินข้างเคียงอบตอบจนายอำเภอมาระวังรับรองแนวเขต
ก็คือตอนซื้อตอนซื้อตอนซื้อ
หมดไงครับโดย ตอนซื้อและตอนรังวัดด้วยครับ
โอเค โอเคโอเค
รับรองถูกต้องหมดแล้ว
ตอนรังวัด
โอเค
ก็เลยทำให้เขาเชื่อมั่นว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายมันเป็นที่มาอย่างนี้ครับ
โอเคโอเค โอเค โอเค โอเคที่นี่ที่ดิน ที่ ถูกเรียกคืนหนึ่งไร่เศษนะฮะเป็นที่มาของการไปฟ้องราชการที่ศาลปกครองคดีไปถึงไหนคดีนั้นไปถึงไหน
ฟ้องรัฐ
คดีนั้นก็คือเมื่อ เรื่องนี้มันแทนที่มันจะจบไปนานแล้วถูกไหมครับมัน 10 กว่าปีเกือบจะ20
ห้าห้า
ปีแล้ว 10 ว่ามันจะขาดอายุความแล้ว
ห้า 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 ห้า
พอมีปปชมาร้องเรียนใช่ไหมมาเอา
เดี๋ยว
พอมีผู้ไปร้องเรียนแล้วก็เรื่องมาถึงปปชก่อนนะ
เรื่องไปถึงปปชก่อน
ปปชมี มาแจ้งข้อกล่าวหาว่า ท่านบุกรุกที่ป่าเนี่ยนะครับหน่อยตามเนี่ยนะ
เดี๋ยวแล้วตอนอันเดิมมันจบยังคะตอนอันเดิมมันจบยังคะไอ้หนึ่งไร่เศษตรงนั้นนะที่ไปฟ้องรัฐมันจบยังไงคะอันนั้นก่อนที่มาปปชค่ะ
เดี๋ยว
อันนั้นยังไม่จบเพราะว่าอธิบดีเนี่ยพออธิบดีก็มี
ก็ยังคาอยู่ในศาลปกครองใช่ไหมฮะ
มันไปอยู่ที่ศาลปกครอง
อ๋อมันอยู่ในศาล
โอเค
ทีนี้
ปกครอง
พอเขารู้เขาก็นึกว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วไงครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้พอเรื่องนี้มันไม่จบมาโผล่มาในชั้นปปช
ทีนี้อย่างนี้ โอเคนี่
คดี
อ่า
แหละ
ที่อยู่ที่ศาลปกครองเนี่ย
นี่
นี่แหละ
คดีที่อยู่ศาลปกครองเนี่ยเขาก็เลย พอโผล่มาในชั้นที่จะถูกกล่าวหาในชั้นไต่สวนนะยังไม่ได้ชี้มูลเนี่ยครับ
ค่ะไปที่ปปช
ฮ่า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 
ทางบริษัทเขาก็โอเคถ้าคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาเพราะเรื่องตรงนี้เขาก็เลยไปถอนฟ้องคดีที่เขาฟ้องไว้ที่ศาลปกครอง
อ๋อถอนฟ้องโอเคโอเคถอนฟ้อง
อ๋อที่ยังไม่จบ
แล้วก็ทำหนังสือยืนยันไปว่าโอเคถ้าหากว่าเห็นว่าที่ดินส่วนไหนผมลุกล้ำที่ป่า
ถอนฟ้อง โอเค โอเค
จะ
ผม
ครับ
คืนให้
ก็ยินดีคืนหมดทุกตารางนิ้วเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอเค โอเค
อ่า
อย่างเงี้ย
โอเคทีนี้
นะ
คุณประพันธ์ผมสงสัยนิดนึงก็ในเมื่อใครต่อใครไม่มีปัญหาแล้วนะครับแล้วเรื่องมันไหลไปที่ปปชได้ยังไงอะ
ครับ
ใครตั้งเรื่องไป
ปปชมันมีผู้มาร้องเรียนเนี่ยตอนเรื่องร้องเรียนที่ดินของเรามันจบไปแล้วแต่ว่ามันมีผู้ไปร้องเรียนเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ดินเจ้าพนักงานที่ดินช่างรังวัด
อืม
อืม
กล่าวหาว่าเจ้าพนักงานที่ดิน ช่างรังวัดปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ก็เลยพ่วงมาว่าไอ้ที่ไปรังวัดทำให้มีที่ดินตรงนี้งอกขึ้นหรือเพิ่มขึ้นให้กับบริษัทเอกชนเนี่ย
อืม
คงได้รับสินบนหรือได้รับการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
อืม อืม
ค่ะ
ก็กล่าวหาเจ้าพนักงานที่ดินรายนั้น
อืม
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 แล้วก็มาพ่วงเอาเอกชนไปเป็นผู้สนับสนุนหาว่าเอกชนเป็นผู้สนับสนุน
อืม อืม
อ
เพราะฉะนั้นข้อหาที่คุณ
อ๋อ
ืม
ประยุทธ์ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นข้อหาว่าไปสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบของเจ้าหน้าที่
อ๋
นะไม่ใช่ว่า
อืมโอเค
อ
เป็นผู้ไปปฏิบัติเพราะคุณดนัย
โอเค โอเค
ฟ้องกลับไป
ก็รู้ดีอยู่แล้ว
โอเคโอเค
อืม
คนทำธุรกิจพันหมื่นล้านแสนล้านในการรังวัดที่ดินเนี่ยท่านจะไปรังวัดเองไหม
โอเค โอเค โอเค
อืมอืม
โอเคสรุปแค่
เพราะฉะนั้นก็เลยไปกล่าวหาว่าเราเป็นผู้ไปสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ไม่
เดี๋ยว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 
เป็นของเจ้าหน้าที่
ชอบของเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงปัญหามันมีแค่
กลับ
ไร่เดียวหรือทั้งหมด4แปลง74ไร่กันแน่ฮะเอาให้แน่
เออทำไมเปลี่ยนมาเป็น
เอาให้แน่เอาให้แน่
สรุปตอนนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตเนี่ย
ห้า
มาตรวจสอบ
ปปชอ่ะ
ห้า
และแม้กระทั่งปปชมาตรวจสอบนี่นะ
เข้ามาดู
ห้าห้า
ครับ อธิบดีกรมที่ดินนะครับ ได้ทำหนังสือไปถึงมาถึงเราแล้วก็ไปถึงหน่วยงานปราบปรามทุจริตด้วยว่า
ห้าห้าห้า
ตรวจสอบการออกโฉนดที่ดินทั้งหมดของโครงการนี้แล้ว
ห้า ห้า
ค่ะ
มีอยู่ที่น่าจะมีปัญหาเรื่องการรังวัดคลาดเคลื่อนและทำให้พื้นที่เนี่ย ผิดไปหรือล้ำไปในที่ ป่าสงวนหรือที่ปฏิรูปที่ดินเนี่ยอยู่เพียงทั้งหมดเนี่ยมีเพียง4แปลงฮะตอนเนี้ย
ห้า ห้า
สี่แปลง
ห้า
4แปลง
74 ไร่
74 ไร่ใช่ไหมคะ
คุณดนัยลองนึกดูว่าที่ตั้ง
74 ไร่
2,300 ไร่ยังมันมีปัญหาอยู่ประมาณ4 แปลงที่
โอเคโอเค โอเค โอเค
อธิบดีกรมที่ดินเขามีหนังสือยืนยันไปถึงปปช
โอเค
ถึงปปท
โอเค
ปราบปราม
อ๋อเรื่อง
โอเค
ทุจริตภาครัฐ
เลยไปเข้าปปช
โอเค
อืม
ซึ่ง ว่ามีอยู่4แปลงเนื้อที่ก็ประมาณ
โอเค
70-80 ไร่ที่ผมพูดเนี่ยนะ
โอเคโอเคตกลงปัญหาไม่ใช่แค่ไร่เดียวปัญหามันก็คือ4
ตอนนี้
สี่แปลง 74 ไร่
แปลง 74ไร่นะครับประมาณนั้นนะ
ณปัจจุบัน
เพ
โอเคโอเค
ราะมา อันนี้คือสุดท้ายที่
โอเค
ค่ะ
โอเค
อธิบดีกรมที่ดินตอนแรกนะอธิบดีกรมที่ดินยืนยันมาแค่ไร่เศษตอนหลังบอกมีประมาณนี้หลังจากตรวจนี่ตรวจครั้งที่3ครั้งที่4แล้วครับ
โอเค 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 โอเค
โอ้
โอเคเอาสรุปนะคุณประพันธ์ก็สู้กันก็หลังจากนี้สำนวนถูกก็คงจะต้องถูกส่งไปที่อัยการนะฮะโอเค
อ๋อผ่านจากปปช
เอาละครับติดตามกันต่อไปคุณประพันธ์ทราบเข้าใจและ
อืม
ครับคือโดยข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเนี่ยเราไม่ได้เราก็สู้อย่าง
ที่มา
เต็มที่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า
โอเค โอเค
ยืนยันว่า
โอเค
สนามก็ไม่ได้ไปลุกที่ป่ามาทำนะซื้อ
โอเค
ค่ะ
มาโดยถูกต้องเป็นโฉนดเนี่ย
โอเค โอเค
ค่ะ
ยืนยัน
โอเค
แบบตรวจสอบได้
รอ
โอเคโอเคโอเค
ครับโฉนดเนี่ย
เข้าใจที่มาที่ไปแล้วรอ
ขอบคุณมาก
ชุบ ช็อตต่อจากนี้แล้วกันนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณประพันธ์
ครับผมครับผมขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มากครับ
ขอบคุณนะคะคุณประพันธ์คูณมีนะคะเป็นทนายความของคุณประยุทธ์มหากิจศิริเจ้าพ่อเนสกาแฟ